ครับ สวัสดีครับ กะวันนี้มาเปิดแบ่งไก่รุ่น สี่ห้าเดือนนะครับ เหมาะสำหรับฤดูกาลหน้านะครับ ออกพรรษา รุ่นนี้บ่มีปัญหาครับ เอาไปปล่อยได้ มันบ่จิกตีกันนะครับบ่คือไก่ใหญ่ ก็แบ่งเบาๆเด้อครับ ห้าตัวตัวแม่สองตัวตัวผู้สามตัวนะครับ ตัวผู้สามตัว ก็ เสียงดีนะครับ ฝึกหัดขันบ้างแล้วนะครับ <coughs> กะเบิ่ง เอานะครับ มัก สีนี้ก็ จัดไปครับ ก็มีตัวผู้สามตัวตัวแม่สองตัว หาตัวนี้นะครับ แบ่งเบาๆนะครับ แบ่งพันสองนะครับ สิบสองแดง นะครับสิบสองแดง พันสอง เฉลี่ยแล้วก็ตก ตัวละ สองร้อยกว่าบาทครับสองร้อยกว่าบาท อันนี้บ่รวม บ่รวมค่าส่งเนาะบ่รวมค่าส่ง เบิ่งเอานะครับ ก็มี ตามนี้นะครับ นะครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ